สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดเนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับผลฮานอยของวันที่ยี่สิบแปดแนวทางของแอดจอยได้รูดไปเนาะจ้าเด่นหนึ่งกับเด่นเจ็ดนี่ถือว่ามาไหลอยู่เนาะจ้าแต่ว่า แอดจอยกับเจาะบ่เข้าเนาะจ้ากับจับคู่บ่เข้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า อย่างวันที่ยี่สิบแปดเบิ้ลมาเต็มๆเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าสองน้อยกันเลยทีเดียวเนาะจ้าพิเศษหาหากับหนึ่งหนึ่ง วี ไอ พี เนาะจ้าอย่างที่แอดจอยบอกไปว่าไซเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลกันเบิ้ลได้เพราะว่าฮานอยช่วงนี้อาจสิออกแบบบ่ปกติออกแบบบ่คือเก่าเนาะจ้ะวันที่ยี่สิบเจ็ดแอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลนัก เบิ้ลติดเบิ้ลนักขนาดนี้เบิ้ลนี่อย่างน้อยก็ต้องมาได้สองน้อยแต่ว่า วันที่ยี่สิบเจ็ดเบิ้ลบ่เบิ้ลบ่เข้าเนาะจ้ะเบิ้ลบ่มาแต่ว่ามาโผล่อีกวันหนึ่งของวันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้ะไซเบิ้ลถ้ารูดเบิ้ลตามที่แอดจอยบอกก็ถือว่าเข้ากันไปเต็มๆเนาะจ้ะห้าห้ากับหนึ่งหนึ่งเนาะ แต่ว่า คือสิบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดรูดเบิ้ลเนาะจ้ะเพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะจ้ะสำหรับวันที่ยี่สิบแปดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะก็เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ ยี่สิบเก้ากันเลยเนาะจ้ะสำหรับวันที่ยี่สิบแปดนี่ถือว่า ไปเข่าไปนักแนวทางเล่าพัฒนาเนาะจ้ะก็ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางเล่าพัฒนาเนาะจ้ะโอ้โหได้อย่างก็ถือว่าเสียอย่างเนาะจ้ะ ลาวพัฒนานี่คือรอบตัดสินเลยเนาะจ้ะสำหรับวันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้ะสำหรับวันที่ยี่สิบเก้าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเนาะจ้ะกับแนวทางฮานอยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทาง สถิติมีข่าวไม่รู้ผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ะขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละ หนึ่งติดตามเนาะจ้ะเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้ะเพื่อสิได้ บ่พลาดกับแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้า เก้าหก เก้าเจ็ด ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าขอบคุณที่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจแอดจอยมาตลอดเนาะจ้าอันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆเนาะจ้า หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ สำหรับฮานอยมื้อนี้เด่นอยู่ที่ เก้าหนึ่งสามรูด หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า สามเก้า สามศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามห้า สำหรับสุดสามตัวจากเก้าสามห้า หนึ่งสามเจ็ด สามเก้าหก หลังจากที่แอดจอยลงแนวทางฮานอยแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแอดจอยสิลงแนวทางหวยรัฐบาลไทยเด้อจากพี่น้อง เอฟ ซี จ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามกันเข้ามาเนาะจ้าค่ะ เตรียมตัวเนาะจ้าค่ะฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมแนวทางรัฐบาลไทยด้วยเนาะจ้าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันเนาะจ้ากับแนวทางรัฐบาลไทยจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นสุดสองตัวสามศูนย์ สามหก สามห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด นี่คือแนวทางฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบเก้ากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้า ดูไว้เป็นแนวทางสถิติมีข่าวมีรุดทุกวันผิดพลาดมองได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาเลยกะแอดจอยขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์คนละ หนึ่งติดตามเนาะจ้าแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า